CCN NEWS ข่าวรอบรั้วเทาแดง วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ได้จัดการสอบวัดและประเมินผล ความรู้ความสามารถ เพื่อคัดเลือกห้องเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สิบ ห้องเรียน นักเรียนเข้าสอบทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน โดยนางสาวสุพนันท์พิมพ์ดี ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสุภชัยวงศ์สถิต รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจกับนักเรียนที่เข้าสอบคัดเลือกห้องเรียนในปีการศึกษานี้ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู นำโดยนางสาวสุพนันท์พิมพ์ดี ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสุภชัยวงศ์สถิต รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ดูแลและอำนวยความสะดวกในการฉีดวัคซีน โดยได้ใช้สถานที่โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู เป็นศูนย์ฉีดวัคซีน ไฟเซอร์เข็มที่สอง สูตรสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบ ซึ่งการฉีดวัคซีนในครั้งนี้มีนักเรียนจากโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เข้าร่วมการฉีดวัคซีนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน และนักเรียนจากโรงเรียนอื่นๆอีก สิบเอ็ด โรงเรียน ทั้งหมด หกร้อย คน การฉีดวัคซีนในครั้งนี้เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู นำโดยนางสาวสุพนันท์พิมพ์ดี ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสุภชัยวงศ์สถิต รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้จัดประชุมผู้ปกครอง และประถมนิเทศนักเรียนภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับทราบนโยบายและแนวทางการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนจึงได้แบ่งช่วงการประชุมเป็นสองช่วง ดังนี้ ภาคเช้าระดับชั้นประถมวัยและประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ภาคบ่ายระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยการประชุมในครั้งนี้มีนายสุรพลสอนเสนา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า มาตรวจเยี่ยม วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ได้เป็นเจ้าภาพจัดสถานที่การแข่งขันกีฬาและนันทนาการ ผู้บริหารสัมพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า โดยนายยงยุทธพรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ได้มอบหมายให้นายสุขสันต์คุ้มบัว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ให้เป็นประธานเปิดงานการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้บริหารสัมพันธ์ การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู นำโดยนางสาวสุพนันท์พิมพ์ดี ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสุภชัยวงศ์สถิต รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ให้ความร่วมมือด้านสถานที่ในการจัดกีฬาฟุตบอล และเปตอง รวมไปถึงการอำนวยความสะดวกด้านสวัสดิการนักกีฬาในการแข่งขัน CCN News รายงาน ณ โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู CCN News รายงาน